สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าวันนี้ โรเจอร์โผล่เต็งหนึ่งกุมบังเหียนสาริกาทองคำ ไปเล่นโรเจอร์ลงนามในสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 และมุ่งมั่นวางรากฐานโครงสร้างของทีม โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้มีการคาดกันว่าจะโยกไปคุมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ชอนเคอร์ติสนักข่าวบอกกับทอล์กสปอร์ตว่าเขาอยากเห็นโรเจอร์เข้ามาทำทีมนิวคาสเซิลมากกว่ากุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้ โรเจอร์เป็นรายชื่อที่ผู้เชี่ยวชาญและบริษัทรับพนันหลายแห่งรวมไปถึงแฟนบอลเดอะแม็กพายที่คาดกันว่าอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและเซลติกจะย้ายไปคุมทีมนิวคาสเซิลแม้ว่าหลายฝ่ายจะยอมรับว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ นั่นไม่ได้หยุดชอนเคอร์ติสจากการให้เครดิตโรเจอร์สำหรับการย้ายทีมโดยอ้างว่านิวคาสเซิลเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าเลสเตอร์ซิตี้และการทำทีมเดอะแม็กพายจะคล้ายกับการจัดการทีมลิเวอร์พูล ในขณะเดียวกันบริษัทรับพนันแห่งหนึ่งได้ปรับราคาสำหรับโอกาสที่โรเจอร์จะมาเป็นผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลจาก 16-1 เป็น 5-2 ตามมาด้วยลูเชียงฟาฟ อันโตนิโอคอนเต้ โรเบโตมาร์ติเนส และสตีเฟนเจอราร์ด แต่ดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่โรเจอร์จะย้ายไปคุมทีมนิวคาสเซิลจากการแสดงความมุ่งมั่นและความทุ่มเทให้กับโครงสร้างของทีมที่เขาเป็นผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้ โดยกุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือได้เซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับสโมสรในเดือนธันวาคมปี 2019 นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่ทีมนิวคาสเซิลต้องการให้นายใหญ่ของทีมจิ้งจอกสยามย้ายไปคุมทีมแทนสตีฟ บรูซซึ่งล่าสุดบริษัทรับพนันได้ปรับราคาให้โรเจอร์ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่มีโอกาสจะโยกมาคุมทีมสาริกาดงแทน เอาแล้วไงผีแดงเล็งเอดีดีเติมแดนกลาง มีรายงานว่าวินเฟรดเอดีดีมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นเป้าหมายหลักของโอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตำแหน่งกองกลางตัวรับได้กลายเป็นพื้นที่ปัญหาสำหรับโอเลกุนนาร์โซชาและวินเฟรดเอดีดีถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะตำแหน่งนี้ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก สื่ออย่างฟิชาเจตของสเปนอ้างว่าเอดีดีเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนในการเสริมทีมในตำแหน่งนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รายงานเดียวกันยังอ้างว่าเอดีดีกำลังมองถึงอนาคตกับเลสเตอร์หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าผิดหวังของทีมจิ้งจอกสยาม ปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับที่ 13 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก่อนเกมในบ้านที่จะพบกับทีมของโซชาในวันเสาร์ ปัจจุบันนักเตะวัย 24 ปีรายนี้ต้องพักรักษาตัวด้วยอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายซึ่งทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลรวมไปถึงเกมยูโรปาลีกที่จะเล่นกัน 2 นัดกับสปาร์ตามอสโก เอดีดีได้รับบาดเจ็บจากเกมที่เสมอกับเบิร์นลีย์ 2-2 เมื่อเดือนที่แล้วโดยเบรนแดน ร็อดเจอร์บอสใหญ่ของทีมบอกว่าเขาจะพักรักษาอาการบาดเจ็บ 4 หรือ 5 สัปดาห์ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับวินเฟรดเอดีดีที่สื่อได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนนาร์โซชาได้เฝ้าติดตามผลงานและให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ เจ็บก็ไม่เว้นนิวคาสเซิลสนดึงโฟฟาน่าเสริมทีม นักเตะวัย 20 ปีรายนี้อยู่ภายใต้สัญญากับเลสเตอร์ซิตี้จนถึงซัมเมอร์ปี 2025 และขณะนี้ได้รับบาดเจ็บที่ขาและเอ็นข้อเท้าที่หัก รายงานในสเปนได้เชื่อมโยงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับการย้ายทีมของโฟฟาน่าปราการหลังของเลสเตอร์ซิตี้นักเตะวัย 20 ปีรายนี้ยังไม่มีกำหนดกลับมาจากอาการบาดเจ็บจนถึงต้นปี 2022 แต่ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังทีมเดอะแม็กพายในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม โฟฟาน่าได้รับการยกย่องให้เป็นกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บและอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงฤดูร้อนปี 2025 แต่นั่นไม่ได้หยุดการให้ความสนใจจากทีมสาริกาดงจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและอนาคตของดาวเตะชาวฝรั่งเศส โดยมีรายงานจากประเทศบ้านเกิดของเขาที่ระบุว่านิวคาสเซิลได้ติดต่อกับตัวแทนของโฟฟาน่าแล้ว พวกเขายังกล่าวอีกว่าเจ้าของคนใหม่ของนิวคาสเซิลได้แจ้งเลสเตอร์ซิตี้ว่าการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสามารถทำได้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยสื่ออย่าง RMC Sport ได้รายงานว่าการเสริมทัพครั้งแรกของนิวคาสเซิลได้รอคอยอย่างใจจดใจจ่อโดยพวกเขาเริ่มต้นที่จะเสริมทีมจากดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ จากข้อมูลของเราทีมเดอะแม็กพลายได้ติดต่อกับตัวแทนของเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วกองหลังวัย 20 ปีรายนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมเรอัลมาดริดได้มีข่าวพัวพันเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและกำลังจะกลายเป็นเป้าหมายหลักสำหรับเจ้าของคนใหม่จากซาอุดิอาระเบีย กลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียได้แจ้งให้กับเลสเตอร์ทราบว่าข้อเสนออย่างเป็นทางการอาจจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้โดยจะรีบเร่งเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะถัดไปเมื่อนักเตะรายนี้กลับมาจากอาการบาดเจ็บ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเวสลีย์โฟฟาน่าที่ทีมมหาเศรษฐีน้องใหม่กำลังให้ความสนใจและต้องการรีบเร่งที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้แม้ว่านักเตะเองจะยังพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ก็ตามที ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าสวัสดีครับ